กรองอากาศนะคะ ตัวนี้เป็นกรองอากาศ Camry นะคะ โตโยต้านะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แกะดูแล้วก็ต้องวัดนะคะ วัดความกว้างแล้วก็ความยาวนะคะ แล้วก็ความหนาของกรองอากาศนะคะ เริ่มจากความยาว ความยาวตรงกลางเลยนะคะ จุดกึ่งกลาง อยู่ที่ สามสิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ ความกว้าง ความกว้างอยู่ประมาณ สิบแปดจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ความหนา เรามาดูความหนาอยู่ประมาณ สี่ เซนนะคะ สี่ เซนกับอีก จุดหนึ่งอะค่ะ นี่นะคะ นิดเดียว จะเป็นสักหลาดนะคะ ส่วนผสมนะคะ ดูเขาจะแบบโอเคนะคะ